Baby I'm sorry 너와 있어도 난 lonely 사랑하긴 내가 부족한가 봐. 이런 못난 나 용서해 I'm sorry.
โอเคค่ะ ก็มาต่อกันกับ Summer Project Part สอง นะคะ หลังจากที่เมื่อกี้เราเห็นมี something in the room นะฮะ ไม่มีใครอยู่เลย หรือว่าฉันตาฝาด อืม แกตาฝาดเว้ย แกตาฝาดเพราะฉะนั้นแกรีบออกจากบ้านเลย ใช่ฉัน อะไรงี้ เซฟแป๊บ อ้าว โทษค่ะ อ้าวแล้วเกมอยู่ไหน อ๋อ โอเค อยู่นี่ อืม โอเค จะออกก็เสียเที่ยว หาก่อน ฉันเก็บของเบตเตอร์เล็ต ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ นี่ดูเหมือนจะเป็นไดอารี่ของลูกสาวคุณเจสันนะ น่า วิสาสะ แอนนา สามสิบกันยายน ใกล้จะถึงวันเกิดของฉันเข้าไปทุกทีแล้วสิ ตื่นเต้นจัง วันเกิดปีที่แล้วคุณพ่อซื้อชุดเดรสสีขาวน่ารักให้ฉันออกชุดเดรสนั้นนะคะ ฉันรักคุณพ่อมากๆ คุณพ่อไม่เคยลืมวันเกิดของฉันเลย คุณเดวิดก็เหมือนกันตุ๊กตาสีฟ้า ตุ๊กตาหมีสีฟ้าตัวนั้น ฉันจะเก็บไว้อย่างดีเลยล่ะ ตั้งแต่คุณแม่เสียไปทั้งคุณพ่อและคุณเดวิดก็คอยดูแลฉันมาตลอด บางทีฉันก็อยากตอบแทนอะไรบ้าง อ๋อ ก็คือ แม่เสียตั้งแต่เด็กก็เลยอยู่กับพ่อบ้านแล้วก็พ่อสินะ ขี่ ถ้าฉันแข็งแรงมากกว่า แข็งแรงขึ้นมากกว่านี้ก็คงดี เขาจะได้ไม่ต้องคอยเป็นห่วงฉันมากนัก สองตุลาเอาอีกแล้ว เหมือนอาการมันจะกำเริบ มันทรมาน ฉันควรจะบอกคุณพ่อไหม ถ้าคุณพ่อรู้เข้าท่านต้องกังวลมากแน่ๆ อีกสองวัน ก็แปลว่าเกิดที่เจ็ดตุลาสินะ แต่ฉันอันนี้ฉันเจ็บปวดทรมานมาก ได้โปรดหายทีเถอะ ฉันไม่อยากเป็นแบบนี้อีกแล้ว ป่วยเป็นอะไรอ่ะ อือฮึ ไดอารี่เขียนจบแค่นี้หรือว่าหลังจากนั้น อ่ะ มีกุญแจขั้นอยู่ในไดอารี่เล่มนี้ด้วย อ๋อ โอเค เซฟ โอเค ได้กุญแจนี้มานะคะ โอเค เดี๋ยวขอสำรวจห้องนิดนึง พุ่มดอกเพทูเนีย อะไรอ่ะ แล้วมีอะไรอ่ะ เราต้องไปหาอะไรมาตัดใช่ไหม โอเค เดี๋ยวค่อยว่ากัน กุด อ้าว ตกใจ ฟ้ามันมืดเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ โอเค เราก็จะไปห้องห้องโถงกลางกลางกันนะคะ คริสตินหายไปไหนเนี่ย นี่เลยเวลาไปเยอะแล้วนะ เยนั่นโมไปเถถลายอยู่แถวไหนเนี่ย ปกติคริสตินไม่เคยผิดเวลาขนาดนี้นะ นั่นสิ หรือว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเธอ คือ คือทำไมเสียงมันน่ากลัวขนาดเนี้ย <laughs> ทำไมเสียงมันน่ากลัวขนาดเนี้ย บ้าจริง คงต้องแยกย้ายกันตามหายายนั่นแล้วล่ะ โอเค รู้แล้วว่ามึงเป็นห่วง ดูจากสีหน้านะฮะ โอเค save ทำไมรู้สึก save บ่อยจังวะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปหาคริสติน ยูฮูคริสตินอยู่ไหมคริสตินอยู่ไหน Where are you เอาเลยเลยรีบรีบจัดรีบจัดกูความมืด อ้าว อ๋อ อันนี้ที่คริสตินเคยอยู่นะคะ แต่มันไม่มีร่องรอยของคริสตินเลยนะคะ อืม อันนี้คือห้องประตูล็อก อันนี้ก็คือล็อก อันนี้ก็ล็อก อันนี้ไม่ได้ล็อก อันนี้ไม่สามารถเปิดได้ โอเค ทำไมเปิดมาแล้วตกใจอีหุ่นทุกทีเลยวะ อืม อืม ไม่มีอ่ะ คริสตินกลับบ้านกันเถอะ ฉันกลัวแล้ว แล้วคนอื่นหายไปไหนหมดเนี่ย บ้านมันก็มีอยู่แค่นี้นะเว้ย ทำไมหายกันไปหมดเลยวะ เฮ้ยห้องข้างขวามีอะไรไหม โอเค ไม่มี โอเค เอออ๋อ เมื่อกี้นั่งห่างหน้าจอนะคะ เลยมองไม่ เอ๊ะ อ๋อ โอเค ถูกละ เมื่อกี้มองบนโต๊ะเหมือนมีอะไร โอเค อันนี้ก็ห้องตัดเย็บนะคะ โอเค ตรงนี้ประตูล็อก งั้นเดี๋ยวเราจะไปตรงห้องนี้กันนะคะ ตอนนี้ไม่มองหน้าจอแล้ว หนูกลัว ก็ข้างในบ้านมันไม่มีอ่ะ ให้ทำไงวะกำ แล้วคนอื่นหายไปไหนเนี่ย คือกูต้องมานั่งสงสัยอีกว่าพวกมึงหายไปไหนทั้งๆที่บ้านก็มีอยู่แค่นี้ อยู่ไหนคริสติน เออใช่ มี มีหอกระจกฝั่งซ้ายใช่ไหม งั้นเดี๋ยวเราจะไปดูตรงนั้นกัน มันมีห้องที่ล็อกอยู่ โอเค อ่าจริงด้วย อ่านั่นไงคริสติน นาเดีย
หืม
ฟังเสียงดิ
เสียงอะไร
เสียงในเนี้ย ฟังเป็นเพื่อนกูหน่อย
นี่กูกลัวเดี๋ยวกูนอนไม่หลับ
โอเคแคทต่อ แกล้งเพื่อนสนุกดีนะฮะ ไอรีน นั่นใครน่ะ คริสติน อะ เฮ้ย ไม่ใช่คริสตินแล้วล่ะเธอ กำอะ ไม่นะอย่าเข้ามา เฮ้ยดีดิเว้ย เฮ้ย มึงจะอยู่ทำเฉยๆทำไมล่ะ คำแนะนำกดชิปเพื่อวิ่ง หาที่ซ่อนที่ถูกต้อง เฮ้ยซ่อนที่ไหนดีอะเราจะซ่อนที่ไหนอะ อะ ฮะ อะไรวะ What แล้วหนูจะไปซ่อนที่ไหนอะ ไอเดีย
อุ๊ย
เอาจานไปเก็บไว้ตรงมันดิ ตรงที่มึงวางไว้อะเฮ้ยมึงมาเล่นกับกูก่อนกูกลัว มาเล่นกับกูก่อน
ไม่อยากเล่นเองอีสัตว์
มึงมาอยู่กับกูก่อนเนี่ยมึงได้ช่วยกูคิดไง
กูเล่นไม่เป็น
มึงก็อยู่ข้างๆเป็นกำลังใจให้กูก็ได้ โอ้กูกลัวเนี่ย
ควรไปคน
เลวว่ะเพื่อนใครไว้ฮะ โหเสียงมันดังมากอ่ะ เดี๋ยวนะ ตกใจนึกว่าไม่ได้ save ไว้ ได้ข่าวว่ากู save ไว้ โอเค เดี๋ยวเราขอ เดี๋ยวเราจะสำรวจห้อง อ่า ที่พอซ่อนได้ก่อนนะคะ ไม่ ไม่ห้องนี้ซ่อนไม่ได้ อันนี้ก็ล็อกอีก โอ๊ย อันนี้ยิ่งไปกันใหญ่เลย อืม จำได้ว่ามันมีตู้เสื้อผ้าอยู่นี่ โอ้เราคงไม่ขึ้นมาข้างบนหรอก ลองหาแถวข้างล่างดูก่อนละกันนะคะ โห แต่ผีมันตามมาเร็วมาก บอกตรง อืม อันนี้น่าจะซ่อนได้นะคะ โอเค Let's go ได้เซฟตรงนี้เลยแล้วกัน โอเค ไป อ่า ไม่ใครน่ะ คริสติน ใช่คริสตินหรือเปล่า เออ แล้วมันก็ค่อยๆสว่างด้วยนะ ขอโทษ โห เอฟเฟกต์แม่งสุดยอด ไม่ไม่ได้สุดยอด แต่ยังไงไม่รู้ อ้าวเร็วเร็วเร็ว คำแนะนำกดชิปเพื่อวิ่งหาที่ซ่อนที่ถูกต้อง เราต้องมีห้องนี้นะคะที่ไปสำรวจมานะ ฮึบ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 หนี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  ฮะ อีกแล้วเหรอกันตลก แล้วเราจะไปซ่อนที่ไหนดี ไปไปไปเมื่อกี้มันคงจะช้าเกินไปอะไรอย่างนี้เคเคไม่เป็นไร เฮ้ย ต้องมานิ่งหวีนิ่งหวี นิ่งหวีวิวิ่งหนี วิ่งหนีผีอีกเหรอกำ เฮ้ย เฮ้ยเราขอปิด หน้าจออะไรก่อนนะคะ โอเคเดี๋ยวขอปิด เดี๋ยวขอปิดอะไรต่อมีอะไรแป๊บหนึ่งนะคะ โอเคค่ะมาต่อ ยังไงไอก็ไม่เลิกหวังกับ ตรง อะไรนะตรง ตรงอันนั้นหรอกแต่ชิปมัน หด ไม่ได้มากอะบอกตรง เร็วๆเร็วๆไม่อยากดูอีผีตัวนั้นเป็นครั้งที่สี่แล้วนะสามที่สี่ ห่างหน้าจอสุดๆเลยตอนนี้ มียื่นมือมาผลักเลยนะ โอเค ฮึบเบื่
เจเขาคุยกับไอ้ปิ่นอยู่เว้ย
อะอะไรนะ
เขาเขาคุยกับไอ้ปิ่นอยู่
เออ เออเออ เดี๋ยว ขอคัดนะคะเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวขอผ่านจุดๆนี้ไปก่อนนะคะ เฮ้ยซ่อนได้ปะวะ เฮ้ย เฮ้ย ได้ปะวะ ได้ไหมได้ไหม โอ้ยเชี่ยหลอน เฮ้ย โหหาตั้งนาน โอเคก็กลับกันมาแล้วนะคะ เพื่อนกูอยู่ไหมเนี่ย คือคือหลังจากที่แบบนาเดียช่วยไม่ได้นะคะไอ้ก็เลยเอาเพื่อนไอ้คนหนึ่งมาไม่รู้ว่ามันอยู่เปล่า โอเค ไปแล้วใช่ไหมมึงอย่าหลอกกูนะเออ นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย ฉันต้องทำหาคนอื่นๆทำไมรู้สึกเหมือนอาโอนิ คำ <sighs> Thank you you save me ว่ะแม่ง เดี๋ยวเราต้องหาคนอื่นๆนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราจะตามหาตู้เสื้อผ้าด้วยนะคะ ว่าแล้วว่าต้องมาห้องนี้ เฮ้ยทุกคนทุกคนอยู่ไหนน่ะรู้ไหมที่นี่มันอยู่ไม่ได้แล้วนะ ไอสัตว์ช่างคิดตินนะเหอะ กลับบ้านก่อนเถอะเอาตัวเองให้รอด กรรมเห็นแก่ตัว เออคนอื่นไหนไปไหนหมดอ่ะ หรือว่าทิ้งกูไอ้เหี้ยตะตะกรรมตามทันป่าไอ้เหี้ยบอกจะทิ้งคนอื่นไปเองซะงั้นกรรม ให้สามารถเปิดได้ ห้องนี้ก็ เฮ้ยอยู่ไหนวะทุกคน มึงทิ้งกูเหรอจ้าอะไรอย่างงี้ เออโอเค ประตูล็อก หรือว่าอยู่ข้างนอกกันแล้ววะ อยู่ไหนอะ ช่างหัวคิดตินเถอะเหี้ย ขอเซฟอีกทีหนึ่งนะฮะ โอเค ตัวนี้เก็บไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันน่าจะเล็กเกินไป ตู้เสื้อผ้าใครจำไว้ตู้เสื้อผ้า ห้องน้ำไม่ได้ผลนะฮะ เชี่ยไม่อยากเข้าห้องนี้เลยอ๋อห้องนี้ว่างเปล่านะคะ ดอกกุหลาบสีแดงสด มีแต่กระถางนี้ที่ดอกออก ออกดอก
มาแล้วมาแล้ว
โอเคค่ะ ก็นี่ก็คือเพื่อนไอนะคะ โอเค
เฮ้ยเขินนะ
เขินพง มึงรู้ไหมมึงไปตอนที่ฉากที่
พ่อกูไม่อยู่
เออ
เอาก็เอาขนมไปกินไง
กุญแจห้องทำงาน เซฟ คือมึงกินอะไรคะ
ได้งานใหม่ ได้งานมาทำอีกแล้วอ่ะ
อืม <sighs>
เด็กแป๊บ
มึงอ่ะไม่ได้ยิน มึงอ่ะไม่เห็นหรอกว่ากูเล่นอะไรอยู่ แต่มึง แต่ แต่ แต่ว่ามึง มึงสามารถรับรู้ได้ด้วย ได้ด้วยเสียงเว้ย
คืนนี้ทรายจะไม่ยุ่ง
<laughs> เดี๋ยว เดี๋ยว
ทำไมเสียงมันช้ากว่าวะ
ก็มันเป็นเพราะเน็ตอ่ะ
เน็ตที่บ้านกูกากแน่เลย
อืม งั้นเดี๋ยวขอตัด part แต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ